สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องนะครับผมวันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่อง ได้มานำเสนอพระวันนี้มานำเสนอพระบ้านๆนะครับสวยๆนะครับผม ท่านใดสนใจโทร 0821891220 ID Line ก็ 0821891220 ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม ก่อนอื่นจะไปชมพระกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปนะครับผม เราก็มาเริ่มกันที่รายการที่1เลยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม เนื้อสวยๆกับ เก่าๆกันเลยนะครับมันเป็นรุ่น80พรรษานะครับผม นะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับผมรายการที่1ผมก็เอาที่500บาทนะครับ ผมขอ500บาทนะครับผม รายการที่2นะครับ เหรียญสุสาน นะครับผมไตรรักษ์ จังหวัดลำปางหลวงพ่อเกษม นะครับผม สวยเก่าๆกันเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็ ทักไลน์หรือโทรมาดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับเหรียญนี้ผมก็ขอ500บาทนะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่3นะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพพ.ศ. 2482นะครับผม เหรียญเก่าๆกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็500บาทนะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อคูณนะครับผม เสาห้ารุ่นรวยไม่เลิกนะครับหลวงพ่อปริสุทธโธ27 มีนา 36นะครับผม อย่างนี้ผมก็ขอ500บาทนะครับพร้อมส่ง เหรียญต่อไป รายการที่5นะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่น นะครับผม พระผงหลวงเปิ่นเลี่ยมกรอบพลาสติก นะครับ วัดบางพระนครปฐม ตรงนี้ก็500 บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเจียม นะครับผม วัด อินทราสุทธารามสังฆสุรินทร์นะครับผมเป็นรุ่นพระเจ้าอยู่หัว ฉลองศิริราชสมบัติ60 ปี นะครับ อันนี้ผมขอ500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น หลวงพ่อโตวัดบ้านเซียนนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติก เก่าๆกันเลยนะครับ พระสวยๆเก่าๆเลยครับ พร้อมใช้งานนะครับนี่ก็500 บาทนะครับผม วัดเกศอันนี้เป็นหลวงพ่อทิม เหรียญนี้ผ่านการใช้งานนะครับหลังวัดศิวลี เก่าๆกันเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ได้ดูเพิ่มเติมอันนี้ก็500 บาทนะครับผม อันนี้เป็นซุ้มกอนะครับ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับผม อันนี้ไม่ทราบ วัดนะครับผม นี่ขอ500 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้สมเด็จจิตรดา นะครับผม สมเด็จจิตรดาแล้วก็เก่านะครับผม นี่น่าจะเป็นรุ่น2นะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็500 บาทนะครับ นี่สมเด็จนางพญา เนื้อเก่าๆผมไม่ทราบวัดที่แน่นอนนะครับ นี่ก็500 บาทเหมือนกันนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงิน อยู่ในเลี่ยม นะครับผม องค์นี้ก็ไม่ทราบวัดไม่ทราบรุ่นที่แน่นอนนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้ว โทรมาสอบถามได้นะครับ นี้ก็ขอ500 บาทนะครับต่อไปเป็นหลวงปู่แหวน กันนะครับ วัดดอยแม่ปัง นะครับผม หุ้นเราสู้นะครับผม นี่เก่าๆเลยนะครับผมดูห่วงนะครับผม สวยกันเลยนะครับ เหรียญนี้ผมขอ500 บาทเหมือนกันนะครับต่อมาเป็นหลวง พ่อเงินนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบวัดที่แน่นอนนะครับผม อยู่ในเลี่ยมกรอบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ องค์นี้ผมก็ขอ500 บาทนะครับ รายการต่อไปเป็นสมเด็จ นะครับ วัดระฆัง มีจานได้สวยนะครับ เก่าๆกันเลยนะครับ รุ่นเจดีนะครับผม พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับผมรายการต่อไปก็ เป็นปิดตานะครับผม ตูดอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบวัดทราบที่มาที่แน่นอนนะครับผม ขอให้พี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ ทักมาถามได้นะครับผม องค์นี้ก็ขอ500 บาทเหมือนกันนะครับของเรา500 บาททุกองค์เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสมเด็จนางพญานะครับเก่าๆกันเลยนะครับผมเนื้อสวยๆนะครับ องค์นี้ก็ขอ500 บาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นพระพุทธชินราชนะครับ องค์เล็กๆสวยๆนะครับ หลังโสธรนะครับผมผู้หญิงคล้องให้สวยมากเลยนะครับไปเลี่ยมทองสักหน่อยเนาะ อันนี้ก็ขอ500 บาทเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็น ครับตัวสมเด็จเนื้อสวยๆเก่าๆสมเด็จวัดระฆัง นะครับพิมพ์เจดีย์500 บาททุกองค์นะครับผม นี่เป็นหลวงปู่โตนะครับผม ทราบที่มาที่แน่นอน ขอพวกพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับผม องค์นี้ก็500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นสมเด็จเกศชโย7 ชั้นนะครับผม เนื้อหามวลสารดีๆนะครับเก่าๆกันเลยนะครับ ได้สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับผม หรือทักไลน์มาดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมาก็เป็นซุ้มกอ สวยๆเก่าๆกันเลยนะครับพี่น้องๆทั้งหลาย อย่าลืมนะครับ องค์สุดท้ายปิดท้ายด้วยที่หลวงพ่อเงินนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกรอบทอง ไม่ใช่ทองแท้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่มาที่แน่นอนนะครับผม สุดท้ายนี้ทุกองค์นี้ก็ผมก็ขอ500 บาททุกองค์เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ